เช้าของวันที่ 3 สิงหาคม 2565 โรงเรียน JC บ้านอินแปลงได้รับความอนุเคราะห์ จากประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน และเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านตาด คือนายเทพฤทธิ์ปทุมสอน ได้ให้ความอนุเคราะห์มาตัดหญ้าบริเวณรอบอาคารเรียนจนแล้วเสร็จ ทางโรงเรียน JC บ้านอินแปลง ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ
ก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน